สวัสดีค่ะวันนี้เรา มาบาร์บี้ นี่ก็เป็นที่ม้วนผม
วันนี้น้องเอมจะมาแนะนำอะไรคะ
บาร์บี้
บาร์บี้ตัวไหนคะ ไหนละตุ๊กตาบาร์บี้อะคะหยิบขึ้นมาสิคะหยิบขึ้นมาสิคะ
เนี่ย
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
อันนี้มันบอกก็มีทุดอันนี้มันบอก
อันไหนตัวพี่คะ
นี่ค่ะอันนี้น้องคิตตี้
อ๋อน้องคิตตี้
น้องคิตตี้ก็แก้ผ้าค่ะ
อ
ไม่ได้แก้ผ้าด้วยค่ะ
ืม
แล้วออกชุดมา ก็เอามาไก่ตัด
อันนี้น้องเอมวันนี้น้องเอมจะมารีวิวเรื่องอะไรคะ
เรื่องของบาร์บี้ค่ะชอบมากเลย
อืม โอ้
อันนี้ก็เป็นกิฟต์
นี่เป็นกิฟต์นะคะ น้องเอมฝากทางคนที่กดติดตามน้องเอมหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ
น้องเอมพูดหน่อยลูกพูดหน่อย พูดจอสิลูกพูดมา
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวนะคะ มัน แค่เราใส่ได้ด้วยค่ะ ของเรา เดี๋ยวเรามาตัดใส่ให้บาร์บี้กันเลยนะ